มีเรื่องราวที่บรรดานักลุ้นนักเสี่ยงโชคนะครับ
อืม
ก็จริงๆพวกเราก็นะชอบกันนะเอาพูดกันตรงๆนะ
มีบ้างมีบ้าง ชอบลุ้น
อย่ามาบอกว่าเอ้ยไม่ชอบ
อ่า
มันชอบกันทั้งนั้นแหละนะครับเราจะบอกหรือไม่บอกแต่ที่แน่ๆวันนี้นะครับที่ประชุมครม.เขาผ่านครับ
ค่ะ อืม
มีมติเห็นชอบร่างกฎกระทรวง นะฮะแล้วก็ประกาศครับ เรื่องเอาพูดเป็นภาษาชาวบ้านง่ายๆก็คือหวยออนไลน์
อื
เลขท้าย2ตัว3ตัว
ม
นะครับแบบใหม่
อืม ค่ะ
ซึ่งคาดว่าจะจำหน่ายได้ปลายปีนี้ครับ
อุ้ยเร็วขนาดนี้เลย
ซื้อได้ผ่านแอปเป๋าตัง
อันนี้คนละส่วนกับลอตเตอรี่ปัจจุบันนะ
คนละอย่างคนละอย่างเดี๋ยวจะเล่ารายละเอียดให้ฟังนะครับ ประมาณปลายปีนี้นะครับที่ครม.ให้ความเห็นชอบ ตอนนี้มันก็มีทั้งเลขท้าย2ตัว3ตัวเนาะ
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็มีผลิตเอาเป็นว่าเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ของสำนักงานสลาก
อ่า
จากที่เราคุ้นเคยเรารู้อยู่แล้วเราเคยซื้อเป็นอยู่แล้วนะ
อ่ะ อันนั้นไม่ต้องพูดถึง
อันที่เราเห็นเนี่ยนะฮะ
อืม
อันนี้ก็คือซื้อผ่านแอปเป๋าตังเป็นสลากปกติทั่วไปของสำนักงานสลากนะเราเอาอินเสิร์ตมาให้ดูเท่านั้นเองนะครับ
ได้ ค่ะ
แต่ว่าต่อไปเนี้ยนะครับมันจะมีการออกผลิตภัณฑ์สลากกินแบ่งรัฐบาลแบบ L6 เขาเรียก L6 นะครับหรือว่าลอตเตอรี่6หรือว่าสลาก6หลัก นะครับจะมีทั้งแบบพิมพ์เป็นใบ แล้วก็เป็นแบบดิจิทัล เพื่อเอามาขายผ่าน ออนไลน์แอปเป๋าตัง นะครับ
อันนั้นขายบางส่วนนะ
ขาย แอปเป๋าตังบางส่วน นะครับแล้วก็ขายตามแผงบางส่วน อันนี้ก็ว่ากันไปนะครับเดี๋ยวเขาจะออกมานะเป็น6หลักนะครับ
อืม ค่ะ
ส่วนอีกอันหนึ่งเขาเรียกว่า N3 N3 เนี่ยเป็นการขายแบบดิจิทัล หรือว่าสลากออนไลน์2ตัว3ตัวที่ผมว่าไปเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับ พูดง่ายๆถ้านึกอะไรไม่ออกก็นึกถึง
หวยใต้ดิน
หวยใต้ดิน
อ่า
พูด ว่าเว้ากันซื่อๆก็คือมาแข่งหวยใต้ดินกันหน่อย
แต่ว่าเขาจะหมุนใหม่นะคะหมุนใหม่ไม่ใช่เอาลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งกับเลขท้ายนะคะ
ใช่ครับ ใช่จะมาหมุนใหม่นะฮะแต่ว่ามันก็จะเป็น2ตัว3ตัวนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เหมือนกัน
แล้วมีเต็งมีโต๊ดด้วยนะสามตัวน่ะ
อันนี้ เหมือนกันเลย
เออ
นะครับเหมือนอะไรเหมือนที่เราซื้อลอตเตอรี่อยู่ทุกวันนี้แหละ
โอ้โหเราซึ่ง หวยใต้ดินสิเหมือนซื้อหวยใต้ดิน
ซื้อหวยใต้ดินอยู่ทุกวันนี้
มีเต็งมีโต๊ดมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะสลับ
ใช่ไหม เต็งก็คือออกตรงๆเช่น
นี่เห็นไหม ตรง
563
ก็ต้อง563นะ
ออกมา563ถ้า 365นี่ก็ถูกเขาเรียกอะไรถูกโต๊ด
อืม ค่ะถูกโต๊ดใช่ใช่
ถูกโต๊ด นะครับ
แต่2ตัวเนี่ยรู้สึกจะไม่มีโต๊ดนะ
ครับ
2ตัวต้องถูกตรงๆนะคะ
แล้วเขาก็จะมี เรื่องอะไรนะฮะ มีแบบ
เงินรางวัลอ่ะ
เงินรางวัลอีกนะมีรายละเอียดของเรื่องเงินรางวัล
ค่ะซึ่งจะไม่เท่ากันหรอกค่ะ
เห็นไหมฮะ
แล้วแต่ว่าซื้อมากซื้อน้อย
รางวัลที่ 1 6 ล้านจำนวน1รางวัล
อันนี้
อันนี้ L6 นะ
L ย้อนไป
L6 นะ
L6 ก่อน
รางวัลที่2รางวัลละ 200,000 จำนวน5รางวัล นะครับ
ซึ่งต่างจากลอตเตอรี่เนาะ
รางวัลที่3รางวัลละ 80,000 10 รางวัลรางวัลที่4รางวัลละ
ค่ะ
40,000 50 รางวัลรางวัลที่5รางวัลละ 20,000 100 รางวัลอันนี้คือ L6 นะครับ มีอีกไหมรางวัลเลขหน้า3ตัว เสี่ยง2ครั้ง รางวัลละ 4,000 นะครับจำนวน 2,000 รางวัลอันนี้ก็คล้ายๆกับปัจจุบันนะ
ใช่ค่ะ
รางวัลเลขท้าย3ตัวเหมือนกันก็มีเหมือนกันก็รางวัล ละ 4,000 2,000 รางวัล รางวัลเลขท้าย3ตัวเลขท้าย2ตัว1ครั้งรางวัลละ2 รางวัลละ 2,000 จำนวน 10,000 รางวัลนี่ L6 นะครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
มีอีกไหมตอนนี้รางวัล อันนี้แบบ
L6
แนวทางการ
แบบ 6หลัก
กำหนด ตัวแทนจำหน่ายอ๋อเป็นเรื่องของรายละเอียดการ
ค่ะ
เป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับก็อย่างที่บอกไปเนาะมีทั้งวางแผงนะครับมีเป็นใบก็มี แล้วก็เป็นแบบขายทางออนไลน์อย่างเดียวก็มี
ออนไลน์ก็มี ค่ะแต่จะดูนะคะว่าเขาจะเน้นให้ผู้ด้อยโอกาสนะคะกลุ่มคนพิการได้มีโอกาสได้ขายสลากมากขึ้นเพราะทุกวันนี้เนี่ย
นะฮะ ครับ
โควต้าเนี่ยไม่รู้ไปอยู่ไหนไม่พอค่ะ100
มันไม่พอพูดง่าย
ล้านฉบับก็ยังไม่พอเพราะฉะนั้นส่วนนี้
ๆครับ
จะออกมา เซิร์ฟให้คนที่อยากจะขาย
แล้วก็ ปัญหาปัจจุบันนี้คือนอกจากไม่พอแล้ว แพงขึ้นครับท่านผู้ชมฮะ
มันไม่ได้แก้ปัญหาถูกไหมคะ
แพงขึ้นไปอีก เคยพูดกันตรงๆนะ
เขาอ้างว่ายังไง
ซื้อชุด2ตัวนะสมัยก่อนนะสมัยที่เราบ่นกันว่าแพงแพงแพงอะนะ
ยังได้เท่าไหร่
2ใบ 200 สมัยปัจจุบันหลังจากแก้ไปแก้มาครับ
ปัจจุบันล่ะ ค่ะ
2ใบ220งงไหม
<laughs> คือ กลายเป็นแพงขึ้นเพราะว่าอะไรเขาอ้างว่ามันรวมยากกว่าเดิมลอตเตอรี่ปัจจุบันเนี่ยกว่าจะรวมได้ 5ใบนะคุณกำภูคุณรัชนีนะ
ครับ คือแบบ
โอ้ยไปหาซื้อเข้ามา
สำนักงานสลากก็ไปหาวิธีการว่าทำยังไงจะ
ให้รวมยากที่สุด
นั่น เพื่อให้ยากเพื่อให้นู่นให้นี่
กลายเป็นว่า
ผลลัพธ์ออกมาคือแพงขึ้น
ค่ะ <laughs> จริงค่ะ
<laughs> เอา 200เป็น220เอาเข้าไป
เพราะฉะนั้น คนก็เลยพอวันที่ 2
5 ใบ5ใบสมัยก่อน
5 ใบแต่ก่อนนี่6
600สมัยก่อน600นะผู้ชม
ค่ะ
สมัยปัจจุบัน5ใบ750เห็นไหม
ซื้อมาแล้ว
แพงขึ้น
มันจำใจซื้อไงไม่รู้นะ
เอ้าทำไมแก้ไปแก้มาแพงขึ้นอย่างนั้นน่ะ
ก็แสดงว่า demand supply ไม่เท่ากัน
ก็อันนี้แหละเขาก็จะออกนี่แหละอันใหม่มานี่แหละครับ
ถูกไหมคะ ค่ะ ว่าอะไรเอ่ยขายดีไม่มีเหลือ ลอตเตอรี่ค่ะ
แต่ไม่รู้ว่าออกอันใหม่แล้วจะราคา หย่อนลงมาหรือเปล่านะ
ลอตเตอรี่ก็เป็นไปตามกลไกแต่อันใหม่เขาก็จะ
ก็แล้วแต่
ไม่รู้นะ
อันเก่าเหมือนมาแข่งกันด้วยนะผมว่านะ
มันไม่พอคุณกำภูอันเดิมมันไม่พอ
แสดงว่าคนซื้อเยอะมากนะ
เอาเฉพาะคุณก็งวดเลย 20-30 ใบน่ะ
คุณก็พูดไป
เอาพูดตามน้ำตามเนื้อ
คุณรัชนี 20-30อะไร
ก็เห็นเป็นชุดเป็นชุด
โอ้จะบ้าเหรอ
ถูกบ้างไหมอะ
ไม่ถูก
ยังซื้ออยู่ได้
ไม่ ผมก็ไม่รู้
<laughs> ชอบลุ้นชอบลุ้น
ผมซื้อของจริงหรือของปลอมมันไม่เคยถูกสักงวดเนี่ย
<laughs> จริง
ไม่เข้าใจเหมือนกัน
ดวงไม่มีเอง